ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเนินขาม เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศจัดตั้งตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ลงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2550 โดยใช้ชื่อว่า ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอเนินขาม ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็น ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเนินขาม เพื่อให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พ.ศ. 2551 เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2551 ที่ทำการปัจจุบันของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเนินขาม ตั้งอยู่หมู่ที่ 14 ตำบลเนินขาม อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาท ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากงบประมาณไทยเข้มแข็ง เมื่อปี พ.ศ. 2553 เป็นอาคาร 2 ชั้น โดยชั้นล่างใช้เป็นสำนักงาน กศน.อำเภอเนินขาม และชั้นบนเป็นห้องสมุดประชาชนอำเภอเนินขาม ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเนินขาม ในปีการศึกษา 2564 มีการจัดการเรียนการสอนในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีนักศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 390 คน
กศน.อำเภอเนินขามตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีประชาชนส่วนมากประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทางกศน.อำเภอเนินขามจึงมีแนวคิดที่จะนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการใช้ในการจัดการเรียนการสอนและการบริหารจัดการภายในสถานศึกษา ทั้งทางด้านการบริหารจัดการทั่วไป ได้มีการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ยึดหลักการให้บริการที่ดี มีการประสานงานกับภาคีเครือข่าย และให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา การบริหารงานวิชาการได้มีการมอบหมายงานในหน้าที่ให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้มีหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจน มีการติดตามการปฏิบัติงานเพื่อให้เป็นไปตามแผนงานของสถานศึกษา ได้จัดทำหลักสูตรของสถานศึกษาให้มีความสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อนำไปสู่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การบริหารงานด้านงบประมาณ ทางกศน.อำเภอเนินขามได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อเป็นกรอบในการใช้จ่ายงบประมาณ และได้มีการปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ มีการติดตามตรวจสอบ ประเมินผลและรายงานให้ต้นสังกัดทราบอย่างต่อเนื่อง การบริหารงานบุคคลในฐานะที่เป็นผู้บริหาร ได้ปฏิบัติตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ให้คำแนะนำคำปรึกษาในการปฏิบัติงาน และได้มุ่งมั่นพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ และได้ส่งเสริมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เข้าร่วมอบรม พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง
ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร จึงได้นำความรู้และประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานของคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษา โดยได้ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ของสถานศึกษาอย่างชัดเจน ให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษา ได้นำวิสัยทัศน์ที่กำหนดมาปรับใช้ในการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิภาลักษณ์หลัดล้อม ครูกศน.ตำบลสุขเดือนห้ากศน.อำเภอเนินขามค่ะ ค่ะ ดิฉันขอเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการขยายผลการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้นะคะ ในฐานะที่ดิฉันเป็นครูกศน.ตำบลนะคะ ก็ดิฉันได้มีการบูรณาการนะคะ ในเรื่องของการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในเรื่องของการจัดกระบวนการการเรียนและการสอนให้กับนักศึกษา โดยการมีการประสานงานประชาสัมพันธ์แล้วก็มอบหมายให้นักศึกษาเข้าร่วมโครงการที่สถานศึกษาได้จัดขึ้นอย่างเช่น โครงการกศน.อำเภอเนินขามเสริมสร้างทักษะชีวิตด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งได้แก่การจัดทำหลักสูตรโครงการการปลูกผักปลอดสารพิษ แล้วก็ในเรื่องของ การปลูกพืชสมุนไพร การเพาะเห็ดฟางนะคะ โดยกิจกรรมตรงนี้ส่งผลให้นักศึกษาได้เรียนรู้ในเรื่องของเทคนิควิธีการนะคะของการปลูกผัก แล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญ แล้วก็เล็งเห็นประโยชน์ของการปลูกผักปลอดสารพิษนะคะ แล้วก็รู้จักการบริหารจัดการเวลามีความรับผิดชอบด้วยนะคะ ในส่วนตรงนี้ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งคือกิจกรรมการออกเยี่ยมบ้านนะคะ ดิฉันได้มีโอกาสพบปะกับผู้ปกครองทำให้ทราบถึงว่านักศึกษาได้มีการขยายผลสู่ครอบครัว จากการที่ได้เข้าร่วมโครงการนะคะ โดยเห็นได้จากผลผลิตที่นักศึกษาได้นำไปเพาะไปปลูกที่บ้าน อันนี้เองค่ะ ที่ทำให้ทราบ แล้วก็เห็นเป็นเชิงประจักษ์ได้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือการดำเนินการขยายผลสู่ชุมชน แล้วก็ผู้นำชุมชนแล้วก็ประชาชนนะคะ โดยดิฉันได้มีการประสานงานกับผู้นำชุมชนนะคะ โดยได้จัดกิจกรรมบูรณาการร่วมกับการศึกษาต่อเนื่องแล้วก็การศึกษาอาชีพนะ โดยการฝึกอบรมประชาชนนะคะ ซึ่งกิจกรรมตรงนี้นะคะ ที่เห็นได้เป็นเชิงประจักษ์ก็คือว่าดิฉันได้ลงพื้นที่แล้วสามารถรับทราบข้อมูลจากการสัมภาษณ์ข้อมูลนะคะ แล้วก็ได้รับทราบจากการที่ผู้เข้าร่วมโครงการนะคะ ประชาสัมพันธ์และผลิตภัณฑ์ที่จากการเข้ารับการอบรมนะคะ ที่ได้นะคะประชาสัมพันธ์จำหน่ายทางสื่อออนไลน์ อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ทำให้ทราบว่าองค์ความรู้ที่ให้ไปผู้เข้ารับการอบรมก็สามารถ นำไป ใช้นะคะ แล้วก็สามารถพึ่งตนตัวเองได้อย่างมีความสุขค่ะ
ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเนินขาม ได้ร่วมกับชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พัฒนาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา เพื่อให้นักศึกษาได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยตัวเอง โดยการศึกษาแต่ละครั้งมีครูเป็นผู้แนะนำ โดยเฉพาะแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา มีการจัดโครงการพัฒนาทักษะผู้เรียนอย่างต่อเนื่องทุกภาคเรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุมาลีศรีวนานะคะ เป็นตัวแทน นักศึกษากศน.อำเภอเนินขาม ก็จะมาขอเล่าประสบการณ์การขยายผล การโน้มนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะก็ได้เรียนรู้นะคะจากการที่ได้ไปพบกลุ่มนะคะ เนื่องจากว่าคุณครูนะคะก็ได้สอดแทรกความรู้ไปในเนื้อหานั้นด้วยนะคะ แล้วก็เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรมโครงการนะคะของ โครงการต่างๆนะคะของ สถานศึกษาแล้วก็ไปศึกษาดูงานนอกสถานที่นะคะ ซึ่งทำให้เราได้รับประสบการณ์จริงนะคะ ก็สามารถนำตรงนั้นมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ แล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะจากสื่อออนไลน์ด้วยนะคะ แล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับนะคะก็ ได้นำมาปรับใช้จริงนะคะในชีวิตประจำวันนะคะ ก็ทำกิจกรรม สามารถทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวนะคะ ก็ในครอบครัวก็จะช่วยกันนะคะ ก็ที่บ้านก็จะปลูกผัก ปลอดสารพิษนะคะ ไว้รับประทานเองนะคะ อันนี้ก็มีถั่วฝักยาวแล้วก็ปลูกมะนาวในบ่อรองนะคะ ก็หลายอย่างด้วยกันนะคะ ก็มีทั้งผักมีฟักทองมะเขือพริกผักสวนครัวต่างๆนะคะ ก็ปลูกไว้รับประทานเองนะคะ โดยที่ เราได้ ความรู้จากการที่เราไปศึกษาดูงานนอกพื้นที่นะคะ เราก็จะมาทำน้ำหมักนะคะไว้ใช้เองนะคะ โดยที่ ลดการใช้สารเคมีนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะคะ ในส่วนของพวก ที่ไล่แมลงเราก็จะนำเศษอาหารนะคะ ที่เราได้เหลือจากการรับประทานนะคะ ก็นำไปหมักแล้วก็นำมาลดราดผักนะคะ เพื่อที่ไล่แมลงนะคะ ในส่วนของ น้ำหมักตัวนั้นก็จะมีพวกพริกพวกอันนี้ด้วยนะคะ ก็จะใช้ ไล่แมลงได้ดีนะคะ ก็ ในส่วนของการเรียนรู้นะคะ ทาง คุณครูนะคะ ก็ได้สอดแทรกเนื้อหาในเรื่องของการทำบัญชีครัวเรือนนะคะ เพื่อที่จะ ได้รู้ว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรที่ไม่จำเป็นนะคะ เราก็จะสามารถตัดออกไปได้นะคะ จะได้รู้ว่าเราทำแล้วได้กำไรขาดทุนเท่าไหร่นะคะ เราก็นำตรงนี้มาใช้ในชีวิตจริงด้วยนะคะ ก็ในตอนนี้นะคะก็ มีรายได้ในส่วน ก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมานะคะ ในครอบครัวก็จากการขายมะนาวแล้วก็ขายผักนะคะ แล้วก็ นำผักที่ได้นะคะ มาแปรรูปนะคะ ตอนนี้ก็ทำข้าวเกรียบขายอยู่นะคะ ก็นำฟักทองแล้วก็มันที่เราปลูกไว้นะคะ มันม่วงมันแครอทนะคะ ก็นำมาทำข้าวเกรียบ ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวอีกทางหนึ่งนะคะ สุดท้ายนี้ นะคะก็ ในนามของนักศึกษากศน.เนินขามนะคะ ก็ ตั้งใจว่านะคะจะขอ น้อมนำในเรื่องของ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็จะขอตั้งใจทำต่อเนื่องต่อไป แล้วก็จะขยายผลในเรื่องของส่วนของครัวเรือนอื่นๆข้างๆ ต่อไปค่ะ
เพื่อก้าวสู่เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเนินขาม ได้ปรับปรุงพื้นที่ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีอาคารสถานที่ที่สะอาดร่มรื่น ปลอดภัย และเหมาะสมต่อการจัดการเรียนการสอน มีผู้รับผิดชอบ พัฒนาปรับปรุง ดูแลรักษาอาคารสถานที่ให้พร้อมใช้ในการศึกษาตลอดเวลาอย่างชัดเจน มีแผนการปฏิบัติงาน โครงการ และงบประมาณ ครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษา มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อใช้เป็นสถานที่ในการศึกษาหาความรู้ในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากความร่วมมือกันของสถานศึกษา ชุมชน และภาคีเครือข่าย จนผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษา ได้รับการยอมรับ ชื่นชม ในฐานะพลเมืองที่มีคุณภาพ ซึ่งหมายถึง ความมีร่างกายจิตใจดี คิดเป็น ทำเป็น แก้ไขปัญหาได้ ปฏิบัติตามบรรทัดฐาน และขนบธรรมเนียมประเพณีของสังคม โดยมีคุณธรรมเป็นแนวทางในการปฏิบัติในการดำเนินชีวิต เพื่อการพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้มีความยั่งยืนสืบต่อไป